สวัสดีครับวันนี้ช่อง Teetee ครับวันนี้เราก็จะมาทำ challenge ห้ามเหยียบสีแดงครับนะซึ่งก็ก็จะมีอีกหลาย อี พี แหละที่แบบห้ามเหยียบสีแดงสู้แบบผีฝรั่งมันม่วงไปเรื่อยๆนะครับนะวันนี้เราจะเอามาเหยียบห้ามเหยียบสีแดงกันนะซึ่งมันก็เป็น challenge ดังใน TikTok ซึ่งมันก็เริ่มหายมันก็เริ่มไม่ดังแล้วแต่ผมจะมาทำกันนะโอเคมา เรามาดูกันเลยว่าเราต้องเล่น map อะไรในวันนี้ map ที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือ map เอ่อ Easy ห้าร้อย Stage Obby และตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map Easy ห้าร้อย Stage Obby เรียบร้อยนะปะเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยหวังว่า จะไม่มีสีแดงนะโอเค โอเคนะครับตอนนี้เราก็เข้าไปใน map นะ ซึ่งรู้สึกว่าตอนนี้ มันจะมีแค่ยี่สิบห้าด่านอุ้ยไม่ได้เยอะมา เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลย อืมห้ามเหยียบ เป้าหมายของเราคือชนะถ้าเราชนะก็คือ ก็คือเป้าหมายคือเราของเราสำเร็จห้ามเหยียบ checkpoint โอ้โห ชึบ ชึบอุ้ยเหยียบสีชมพูได้ชึบ ชึบโอเค ชึบ ชึบ อุ้ยชึบโอเค ห้ามเหยียบ checkpoint อันขาดเพราะมันคือสีแดง ห้ามเหยียบทุกๆอย่างที่เป็นสีแดง เกือบเหยียบละ โอ้โหปัญหาใหญ่ชึบชึบชึบโอเค ไม่ได้ใหญ่แล้วล่ะมา โอ้โหตรงนี้ โอเคชึบอุ้ยดีนะไม่ จะให้ผมทำยังไงเนี่ย ชึบโอ้ตกเอาใหม่ อ่ะเริ่มใหม่อีก ลืมไปไม่มี checkpoint เราไม่ได้เหยียบ checkpoint เพราะ checkpoint เป็นสีแดง โอเคตอนนี้เราก็กลับมาละ มา เอาใหม่ ตรงนี้ ห้าม no โอเค โอ้โห เกือบแล้วโอเคตรงนี้รอดไปตรงนี้มีแค่สีขาว เอ้ย bye bye ครับวันนี้คลิปนี้จบละ